โอ้ต่อหน้าต่อตา โอ้โห โอ้โห โอ้โหหลุด เสร็จสิครับ เสร็จสิครับเสร็จสิครับโอ้โห อยู่ไหมเนี่ย โอ้โหตีสปูนหลุด โอ้โหอย่าดิ้นอย่าดิ้น เจ วาย เบสห้ามดิ้นโอ้โห โอ้โห โอ้โห โดนครับ อย่าเถียงไทยนี้ ไซส์นี้อย่าเถียง โดนอีกแล้วครับ เจ วาย เบส อ๋อ ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา โอ้โหไม่ได้มองด้วย มีไซส์ มายังไงเนี่ยกำลังขับไกด์ โอ้โห เจ วาย เบสเอาเรื่องอีกแล้ว อย่าเถียง อย่าเถียงพี่ ตกใจหมดเลย โอ้โหสามกว่าครับตัวนี้